สำหรับบริษัทไหนนะครับที่แบบว่าเคยเจอปัญหาอยากจะประชุมงานนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเวลาประชุมผ่านตัว Microsoft Teams นะครับหรือว่า Discord หรือว่าพวก Line อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเราชอบมักที่จะแบบโทรศัพท์ปุ๊บกดเปิด speakerphone แล้วก็ล้อมตัวกันพูด เวลาเราฟังเนี่ยเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่าเวลาเราพูดไปเนี่ยปลายทางก็ฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับหรือแม้แต่กระทั่งโน้ตบุ๊กเนื่องจากว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับการใช้งานแบบ1 personal หรือว่าพูดคนเดียวฟังคนเดียวนะครับแน่นอนถ้าสมมติเราอยากจะพูดเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เสริมอยู่ 1 ตัวครับเป็นไมโครโฟนที่เอาไว้ประชุม conference งาน วันนี้ผมมีมารีวิวนะครับเป็นตัวไมโครโฟนพร้อมลำโพง ใช้งานแบบไร้สายก็ได้ มีสายก็ได้นะครับแล้วก็มีรุ่นที่ผ่านการ certify จากทาง Microsoft Teams ด้วยนะครับเป็นของทาง Poly ครับในรุ่น Sync 20 และ Sync 40 มันจะเจ๋งยังไงมันมีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมี 2 รุ่นด้วยกันเป็นตัว Sync 20 กับ Sync 40 นะครับเหมาะสำหรับใครที่ต้องการประชุมงานนะครับต้องการพูดคุยงานกัน มันจะเป็นลำโพงและไมโครโฟนเสริมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัว Sync 20 กันก่อนเลยนะครับ Sync 20 รุ่นนี้มีการผ่าน Certify ตัว Microsoft Teams มาให้ด้วย แน่นอนพอมันมีตัว Microsoft Teams Certify มาให้เนี่ยการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันย่อมเอื้ออำนวยกับแอปพลิเคชันของเขานะครับในกล่องมีบรรจุมาอย่างนี้เลยครับมีกระเป๋ามาให้นะครับแกะกระเป๋าออกมาปั๊บเจอกับลำโพง 1 ตัวนะครับตัว Receive ตัวนี้นะครับแถมแค่เฉพาะตัวที่เป็นเวอร์ชัน plus นะครับอย่าง Sync 20 Sync 40 จะไม่มีมาให้ แต่ว่าจะแถมในส่วนของตัว Sync 20 plus กับ 40 plus นะครับโดยตัว Receive ตัวนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อด้วย Bluetooth นะครับที่ทำการ pairing กับอุปกรณ์มาจากทางโรงงานเรียบร้อยแล้วก็คือง่ายต่อการเชื่อมต่อแค่เสียบก็คือใช้งานได้เลย Poly Sync ตัวนี้แบตเตอรี่เขาใช้งานได้เกิน 20 ชั่วโมงเลยนะครับทั้ง 2 รุ่นเลยตัวนี้ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงบวกๆนะครับตัวสายมีมาให้เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติแบตหมดแล้วเราอยากจะต้องการเสียบใช้งานสามารถเสียบสาย USB ก็ได้ อันนี้มั่นใจหายห่วงได้ แต่ถ้าสมมติใช้งานจริงๆเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าใช้แบบไร้สายเจ๋งที่สุดครับเพราะอะไรรู้ไหมพอมันมีอุปกรณ์อย่างเงี้ยคุณจะประชุมตรงไหนก็แล้วแต่คุณวางปั๊บลงไปพูดตรงกลางนะครับให้มันอยู่ตรงกลางโซนที่เราจะใช้งานนะครับตัวลำโพงไม่ได้มีการใช้งานที่ยุ่งยากไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องไปเรียกแบบเฮ้ยเลขามา set up ให้หน่อยยุ่งยากมากนะครับตัวนี้ครับลำโพงกับไมโครโฟนอยู่ในตัวเดียวกันนะครับมีปุ่มครับหนึ่งปุ่มจะเป็นปุ่มสำหรับการ custom นะครับปุ่มตัวนี้เนี่ยเราสามารถเซตผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้ว่าให้เป็น pause ให้เป็น mute ให้เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเซตได้หมดผ่านในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ของทาง Poly นะครับปุ่มที่ 2 ครับเป็นรูป Microsoft Teams นะครับกด 1 ครั้งปุ๊บโปรแกรมของตัว Microsoft Teams เนี่ยจะเปิดขึ้นมาใช้งานค่อนข้างสะดวกแบบพอถึงเวลาการประชุม conference กด 1 ครั้งปุ๊บเครื่องที่เรา sync อยู่เนี่ยก็จะเปิดตัวโปรแกรม Microsoft Teams ขึ้นมานะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง mute เสียงนะครับแล้วก็ปุ่มรับสายนะครับใช้งานง่ายมากมีแค่นี้ทุกคนน่าจะใช้งานกันเป็นนะครับด้านข้างก็จะมีรูสำหรับตัว USB Type A ตัวนี้เอาไว้สำหรับการชาร์จตัว โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเนี้ยอารมณ์แบบใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้มีปุ่ม power เปิดเครื่องนะครับ มันจะมีฟังก์ชัน daisy chaining นะครับที่สามารถเชื่อมต่อลำโพงเพื่อขยายการรับเสียงของอุปกรณ์ได้ ใครที่แบบว่ามีห้องประชุมไกลๆเนี่ยซื้อ 2 ตัววางก็ใช้งานได้ด้วยครับ อันนี้คือตัว Poly Sync 20 นะครับ Poly Sync 20 นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานกับใครนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานห้องขนาด4คูณ4เมตรนะครับ4คูณ4เมตรก็โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ ห้องประชุม4คูณ4เมตร ถือว่าเหลือเฟือนะครับ ต่อมาครับ เป็นในส่วนของตัว Poly Sync 40 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาไมโครโฟนรับได้ไกลมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับขนาดห้องอยู่ที่5คูณ5นะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานกับห้องที่มันใหญ่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะ ใช้งานกับห้อง5คูณ5ไม่ได้หมายความว่ามันจะรับเสียงได้ไกลที่ 5 เมตรนะครับ ตัวนี้ต้องติดที่กลางห้องนะครับ หมายความว่ามันสามารถรับระยะเสียงได้ที่ 2.5 เมตร ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2 เมตรด้วยกัน มีแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เปิดใช้งานชาร์จแบต แล้วก็ pairing สามารถทำได้นะครับ สายตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเสียบ Type C ได้ด้วย แล้วก็ดึงออกมาเป็น Type A อย่างนี้ก็ได้นะครับ สายก็ไม่ได้ยาวมากมายใช้งานพอดีพอดีนะครับ ตรงกลางอันนี้พิเศษนิดนึงเขาจะมีตัว accessory นะครับ เราสามารถทำเป็นแบบแท่นชาร์จก็ได้ อารมณ์แบบว่าเราใช้เสร็จปุ๊บเราวางไว้ที่แท่นนะครับ พอเราอยากจะใช้งานเราดึงออกมาแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วก็ไปวางที่กลางห้องในการใช้งานนะครับ โดยตัวลำโพงและไมโครโฟนตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่าถ้าสมมติวางอยู่ที่ประชุมและเกิดมีการทำน้ำหกใส่นะครับไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับมาตรฐานตัว IP64 นะครับจะสามารถทำน้ำหกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดและใช้งานต่อได้ทันทีครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะลอง test กับตัว Poly Sync 40 ให้เพื่อนๆได้ลองเสียงไมโครโฟนกันดูนะครับ โดยที่ผมจะลองกดโทรไปยังปลายทางที่ใช้โทรศัพท์มือถือธรรมดา และเดี๋ยวผมจะลองใช้เจ้าตัวนี้ในการพูดคุยในการประชุมดูว่ามันสามารถฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ไปลองกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการใช้งานดูนะครับ อันนี้ผมลองย้ายมาที่ห้องที่มันจะเป็นเหมือนกับจำลองเป็นห้องประชุมแล้วกัน เนื่องจากว่าตัว ไมค์ Poly เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของสเปคห้องนะครับ ใครที่แบบว่าอยู่ห้องประชุมไซส์ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร ก็ต้องใช้ตัวหนึ่ง ใครที่ใช้แบบ 3 เมตรคูณ3เมตร ก็ต้องใช้อีกสเปคหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็หาห้องที่ใกล้เคียงกับสเปคตัวลำโพงมากที่สุดนะครับ และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติใครที่แบบว่ามีห้องประชุมใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวที่เรียกว่าเอาไว้ sync กันได้นะครับ ก็คือเราซื้อ 2 ตัวกด sync กัน pairing แล้วก็วางลำโพงไว้หัวท้ายอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถใช้กับห้องประชุมใหญ่ได้ เดี๋ยวผมจะมาลอง test โทรไปที่ปลายทางดูนะครับว่าเขาจะได้ยินชัดเจนแค่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานที่แบบอยู่หลังกล้องเนี่ยลองพูดคุยด้วยว่า ถ้าอยู่ในระยะแบบ 2 เมตร 2 เมตรกว่าเงี้ยเสียงเป็นยังไงครับ
Volume maximum.
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินชัดเลย
เสียงชัดเลยเหรอ
ใช่เสียงชัดปกติเลย
อันนี้จะเป็นระยะที่ผมพูดอยู่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับฟุตหนึ่งเดี๋ยวผมขอลองหลังกล้องประมาณ 2 เมตรครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินค่ะชัดปกติเลย
เสียงไมโครโฟนอันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมอัดเนี่ยไมค์มันอยู่ใกล้ผม ตากล้องจะได้ยินเบาๆแต่ปลายทางเมื่อกี้ได้ยินชัดใช่ไหม
ได้ยินชัดค่ะ
อ่ะขอลองใหม่ปลายทางเอาไกลๆเลย
สวัสดีครับฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินอยู่ค่ะ
อันนี้คือทีมงานผมถอยไปแบบ 2.5 เมตรแล้วนะครับ ก็เรียกว่าแทบจะสุดระยะของตัวลำโพงแล้ว ถามว่าถ้าเป็นห้องที่อยู่บริเวณประมาณนี้ถือว่าเสียงโอเคเลย สามารถคุยได้ไม่ก้องไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ปกติเลย
โอเค แล้วเราก็สามารถ mute ไมค์ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติเดี๋ยวจะลองนับเลข1ถึง10แล้วกัน ตัดตรงไหนแล้วบอกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ห้าแค่ห้า
เป๊ะมากนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลอง mute ที่ 5 ตัดที่ 5 เป๊ะ แล้วก็สามารถเพิ่มลำโพงเสียงดังเบาได้ ใครแบบอยากให้ดังขึ้น
Volume maximum.
เนี่ยปรับให้เป็น max หรือ min ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่มที่แบบว่าสามารถเป็นคีย์ลัดเปิดในส่วนของตัวแอป Teams ก็ได้นะครับ หรือว่า Microsoft Teams โปรแกรมที่เราประชุมกัน โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ วางสายที่ประชุมไปเรียบร้อย ผมบอกได้เลยว่ามันเหมาะมากสำหรับงานประชุม ถ้าสมมุติผมนั่งใกล้แค่นี้พูดใกล้แค่นี้ตัวไหนก็ทำได้ แต่เมื่อกี้ลองให้ทีมงานอยู่หลังกล้องระยะ 1.5 เมตร 2.5 เมตร ปลายสายก็ยังได้ยินอยู่นะครับ คือทีมงานผมไม่ได้พูดเสียงดังเท่าผมนะเขาพูดเบากว่าผม ลองสังเกตก็ได้ว่าเสียงทีมงานเข้าไมค์ปกติหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆแทบไม่ได้ยิน แต่ว่าลำโพงปลายสายได้ยินอีกแปลว่าไมค์ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ก็เมื่อกี้น่าจะได้ลองฟังกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวเสียงแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ถามว่าการคุยเป็นยังไงอันนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงเนาะสามารถประชุมได้แบบเสียงดังฟังชัดมากยิ่งขึ้น อันนี้แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ range ระยะรับเสียงนะครับ ถ้าสมมติห้องที่แบบว่าเป็นห้อง 4x4 นั่งคุยกันไมค์อยู่ตรงกลางเนี่ย Poly Sync 20 เนี่ยระยะ 2 เมตร ถือว่าคุยได้สบายนะครับ แต่ถ้าสมมติห้องกว้างกว่านี้อีกนะครับ เป็นห้องไซส์ประมาณ 5x5 นะครับ ก็แนะนำ Poly Sync 40 ไปเลย มันจะได้รับเสียงที่ดีมากกว่าครับ ลองดูว่าการใช้งานของคุณเป็นแบบไหน ถ้าสมมติคุณใช้งานประชุมบ่อยนะครับ มีห้องประชุมที่ค่อนข้างใหญ่ ผมก็แนะนำไปตัว Poly Sync 40 เลย แต่ถ้าสมมติในห้องประชุมคุณบอกว่ามีกันอยู่แค่ประมาณ 4-6 คน ผมมองว่าตัว Poly Sync 20 ก็เหลือๆแล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะมีอะไรมารีวิวรอติดตามชมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ